ก็จบลงแล้วนะคะ อันนี้บรรดาคุณครูที่อยู่ตั้งแต่เลิกงานเริ่มงานจนกระทั่งเลิกงานนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่อยู่กันจนจบงานนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทางนี้ค่ะ ดูภาพตรงนู้นค่ะ จากใจถึงใจสายใยผูกพันและที่จบไปเมื่อกี้เพลงรักนะคะ ของอัญชลีจงคดีกิจค่ะ เพลงนี้ชอบมากขอบอก ตอนนี้เด็กๆเขาส่งกล่องกันไปก่อร่างสร้างตัวเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนมองเห็นเนาะสัญลักษณ์ของโรงเรียนค่ะ ขัตติยราชนารีมงกุฎยอดรัศมีครอบอักษรย่อนามพระราชทานสธนะคะ วันนี้ก็จบงานไปด้วยความอบอุ่นนะคะ ขอบคุณช่างภาพของเราด้วยโอกาสหน้าไปถ่ายกันใหม่ครับ สภาพหลังเลิกงาน โอเคค่ะ บ๊ายบาย